สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ฉลอง เจยาคมมาแล้วครับ มาพร้อมกับช่วงเกษตรเชิงสาระครับ และก็ยังอยู่ในเรื่องที่นำเสนอ ซึ่งพยายามจะให้เป็นสาระนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการเกษตรนะครับ วิธีคิดหรือว่าสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่จะต้องพัฒนาทั่วไปของการเกษตร ตอนที่แล้วผมทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของการแปรรูปเกษตรที่ทำให้เกิด อัตรา ทำให้เกิดช่องว่างรายได้เนี่ยจำนวนมหาศาลซึ่งถือว่าประเทศไทยเรานั้นมากที่สุดในโลกนะครับวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องการแปรรูปเกษตรให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสนึกภาพตามอีกสักเรื่องหนึ่งนั่นก็คือกาแฟทำไมผมต้องยกกาแฟเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมทำด้วยมืออีกอย่างหนึ่ง ตอนที่ผมตกงานในภาวะเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 40 นั้นไปเป็นบัณฑิตอาสาอยู่ที่ชุมพรนะครับผมได้ทำอาชีพเสริมคือทำสวนกาแฟนะครับเริ่มตั้งแต่ปลูกเก็บเกี่ยวนู่นนี่ฮะจนกระทั่งว่า ได้รู้และเข้าใจแล้วก็สัมผัสปัญหา ของกาแฟนี้อย่างจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับกาแฟสมัยนั้นผม เก็บเกี่ยวผลแล้วนะฮะเอามาตากแดดแล้ว สีแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสำเร็จพร้อมขายแล้วแห้งแล้วเนี่ยครับขายได้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ18 บาทที่ชุมพรนะครับกิโลกรัมละ18 บาทแต่ของผมนั้นโชคดีมาก คือผมใช้วิธีแปลใช้วิธีตากนะผมไม่ตากเพราะผมไม่มีพื้นที่และผมไม่มีตังค์จ้างคนงานผมเลยทำเตาขึ้นมาผมจำลองเตาเผาอิฐที่อำเภอชะอวดแล้ว มาย่างแทนเหมือนกับย่างพริกที่อำเภอชะอวดกลายเป็นว่าทำให้กาแฟผมมีกลิ่นหอมเพราะไม่ติดกลิ่นดินมานะฮะทางโรงงานเลยเพิ่มให้ผมพิเศษขึ้นมาเป็น18 บาท 50 สตางค์นะแต่ว่าคุณผู้ชมนึกสิครับว่าในขณะนั้นเนี่ยราคากาแฟ ซึ่งจุดที่รับซื้อเนี่ยครับคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอสวีชุมพรคุณผู้ชมก็รู้ว่าโรงงานอะไรตั้งอยู่นะครับ ชาวสวนจะขายกาแฟเนี้ยไปแล้วไปซื้อกาแฟกระป๋องมา กาแฟนี้กิโลละ18 บาท กาแฟกระป๋องกระป๋องละ12 บาท กาแฟนี้1กิโลเอาไปทำกาแฟกระป๋องได้ไม่ต่ำกว่า 300-400 กระป๋อง นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมราคาก็บอกว่าดีขึ้นเพราะว่ากาแฟเนี่ยฮะผมเคยย้ำอยู่เสมอว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีอนาคตในประเทศไทยเพราะกาแฟเป็นสิ่งเสพติดชนิดเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีเกียรติคือใครดื่มกาแฟดูมีเกรดมีค่า ถ้าใครไปกินใบกระท่อมไปกินยาก็เรียกว่าไอ้ขี้ยาไอ้ยากระท่อมแต่ไม่มีใครเรียกว่าไอ้กาแฟ <laughs> นะครับทีนี้ ปัจจุบันราคากาแฟเนี่ยก็บอกว่าดีมากครับไปอยู่ที่ 80-90 บาทนะฮะเฮโลสารพากันและชาวสวนนะครับแต่หลังจากคั่ว และบดขายแล้วนะครับราคาถัวเฉลี่ยนะครับผมได้เสิร์ชอินเทอร์เน็ตเข้าไปดูเพื่อจะลองซื้อมานะครับคุณผู้ชมราคาเกรดต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ600 บาทหลังจากคั่วนะ ราคาต่ำสุดอยู่ที่600 บาทจนกระทั่งถึง 1,200 บาทราคาเกรดดีอาจจะผสมนู่นผสมนี่นิดหน่อยนะครับ การคั่วกาแฟนะครับคุณผู้ชมผมให้กาแฟดิบเนี่ย3 ต่อ 1เลยอะแต่ความจริงอาจจะไม่ถึงข้อมูลตรงนี้ขอโทษนะฮะอย่าไม่พร้อมจะถกเถียงกับใครเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการวิจัยอย่างจริงจังนะครับกาแฟ3กิโลกิโลละ80นะครับ3 8 24 240แต่เวลาเอาไปคั่วได้มา 1,000 หรือว่า800 บาท คุณผู้ชมครับ ส่วนต่างที่แปรรูปคือจาก240ไปหา 1,000 เนี่ยมันห่างกัน 600-700 บาท เราปลูกกาแฟ1ปีฤดูเก็บเกี่ยวแต่เขาเอาไปคั่ว5ชั่วโมง6ชั่วโมงขายได้ราคาส่วนต่างเท่านี้ละทีนี้ถามว่าไอ้คั่วกาแฟเนี่ยมันยากอะไรนักหนาคุณผู้ชมครับคั่วกาแฟเนี่ยมันเป็นอะไรง่ายๆผมบอกกับคุณผู้ชมได้เลยว่าทำต้มยำกุ้งนี่ยากกว่าอีกคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าต้มยำกุ้งนี่ต้องใส่ กะเพรา ตะไคร้ใบมะกรูดพริกโน่นนี่นั่นอะไรนะกุ้งโน่นนั่นอะไรกาแฟก็คือแค่เอาเม็ดกาแฟแล้วก็เอาความร้อนเข้ามาแล้วก็ทำให้มันสุกจนดำคั่วจนดำแล้วก็เอาไปบดแค่นั้นเองไม่ได้ เพิ่มเติมสารอะไรลงไปไม่ได้เพิ่มทองคำไม่ได้เพิ่มเงินไม่ได้เพิ่ม สารก็เรียกอะไรมีอะไรต่อมีอะไรที่มีมูลค่าอะไรลงไปนะครับแล้วทำไมมันถึงได้แพงขนาดนั้นนะครับนี่คือส่วนต่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับทีนี้ ขอกลับมายังเรื่องเกษตรในเรื่องแปรรูปนะครับคุณผู้ชม เกษตรแปรรูปนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าความแตกต่างที่ทำให้พ่อแม่เราจนและก็เครือซีพีร่ำรวยอันดับหนึ่งพ่อแม่เราจนอันดับสุดท้ายของอันดับหนึ่งของประเทศไทยเช่นเดียวกันคือพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพราะเขามีวิธีจัดการที่แตกต่าง มีวิธีคิดมีวิธีบริหารที่แตกต่างกันเลยทำให้มีฐานะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ คุณผู้ชมครับเกษตรเนี่ยนะผมไม่ได้หมายว่า เฉพาะปลูกพืชนะครับมันหมายถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยทั้งเกษตรปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์คุณผู้ชม เป็นเกษตรที่พึ่งพาตัวเองได้ทั้งคู่แต่คุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยครับเอาเป็นว่าย้อนไปสักหลายพันปีนะครับในประเทศเราหรือก่อนที่จะเป็นประเทศไทยเนี่ยนะครับในราชอาณาจักรผมให้ธราวดีผมให้ศรีวิชัยผมให้ก่อนสุโขทัยขึ้นไปเราก็ทำการเกษตรแล้ว แต่เราก็อยู่ได้ เราไม่เคยเดือดร้อนเราเลี้ยงตัวเราเลี้ยงประเทศเราเลี้ยงสังคมของเราได้ด้วยอาชีพเกษตรนะครับแต่ทำไมอาชีพเกษตรปัจจุบันมันถึงเดือดร้อนเพราะระบบเกษตรสมัยก่อนนะคุณผู้ชมเขาเป็นเกษตรระบบเกื้อกูลและไม่มีค่าใช้จ่าย หรือมีค่าใช้จ่ายน้อยมากเกื้อกูลอย่างไรครับ เขาจะเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชด้วยกันเช่นเลี้ยงควายเพื่อเอามาไถนานะครับเอาหญ้าในนาให้ควายกินเอาฟางที่เกิดจากข้าวให้ควายกินพอควายกินแล้วควายถ่ายออกมาก็เอามูลควายมาเป็นปุ๋ยในนาคุณผู้ชมเห็นไหมครับไม่มีช่วงว่างของการใช้จ่ายเลยนะครับและเอาแรงงานควายมานวดข้าวมาลากมาชักข้าวมาลากมาจูงข้าวจากนาไปสู่ครัวไปสู่บ้านอะไรเหล่านี้นะครับ ส่วนคนเลี้ยงสัตว์ ส่วนปัจจุบันนี้นะครับเราแยกสองอย่างออกจากกัน คนเลี้ยงสัตว์ก็ไปทำปศุสัตว์คนทำเกษตรก็ไปทำการเกษตรพืชก็ทีนี้พอเกษตรที่เป็นประเภทพืชก็ต้องซื้อปุ๋ย มาใส่ ปศุสัตว์ก็ต้องซื้ออาหารสัตว์ไปเลี้ยงเกิดช่องว่างเห็นไหมฮะซื้อกันทั้งสองฝ่ายทีนี้ไออาหารสัตว์ที่เอาไปเลี้ยงนะอาจจะเป็นเศษเหลือของพืชเนี่ยแหละครับ ไปเป็นส่วนผสมให้สัตว์กินนะครับส่วนที่เราเอาซื้อปุ๋ยมาใส่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนเป็นมูลเป็นของเหลือจากสัตว์นี่แหละครับไปเป็นอาหารของปุ๋ยคุณผู้ชมดูสิครับเกิดช่องว่างค่าใช้จ่ายทั้งสองทางขึ้นมานั่นแหละครับทำให้ช่องว่างตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ดึงไปจากเราและผลักให้อาชีพเกษตรกรรมของเราตกต่ำจนแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่เหมือนในอดีตครับ คุณผู้ชมครับการเกษตรนะครับผมว่า บัดนี้เนี่ยนะครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันกลับมาแล้วก็ตั้งใจกับมันอย่างจริงๆจังๆแต่คุณผู้ชมก็อาจจะตกใจว่าแล้วเกษตรมันแย่อยู่แล้วคุณจะรอให้กลับไปทำไม คุณต้องกลับครับเพราะคุณไม่มีทางเลือกนะครับแต่นี้เกษตรที่จะทำใหม่นั้นจะต้องเป็นเกษตรแนวใหม่วิธีคิดใหม่นั่นก็คือระบบอุตสาหกรรมที่มันเคยเป็นหรือระบบมหภาคนะครับ ต้องค่อยๆลดลงถึงขั้นเลิกเพราะโรงงานอุตสาหกรรมปิดไปเรียบร้อยแล้วและทยอยที่เหลือก็ทยอยปิดนะครับแต่จะหันไปเพิ่มกำลังผลิตเกษตรจุลภาคหรือผลิตเพื่อบริโภคเองเหลือขายมากขึ้นและอาศัยนวัตกรรมใหม่ๆอาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆอาศัยช่องทางการตลาดที่เข้ากับภาวะปัจจุบันนะครับส่วนเกษตร ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับคุณผู้ชม จะมีอะไรบ้างนะครับจะมาเป็นส่วนเสริมผมจะนำมาเสนอเป็นตอนๆเป็นช่วงๆไปว่าอะไรเป็นส่วนเสริมส่งเสริมให้อาชีพเกษตรของเรามีรายได้ดีขึ้นสามารถเอามาช่วยชีวิตของเราดำรง ช่วย หล่อเลี้ยงรายได้ครอบครัวของเราดีขึ้นนะครับเป็นอะไรบ้างต้องเป็นตอนหน้าแล้วครับสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ